สวัสดีสวีดัต ตอนนี้พี่ป๋องกับพี่เอกสิทธิ์ กลายเป็นช้าง ช้างที่ไหนเอ่ย กิน ทางมะพร้าวไปแล้ว นะครับ ก็นานมากนะ เอฟ ซี ที่ไม่ได้รับประทานนะทางมะพร้าว พอดีระหว่างทาง มี คนให้มา เอาอาหารเป็นทางมะพร้าวใน เอฟ ซี นี่เรากำลังจะเดินไปแห่เดินทางไปแห่ที่อำเภอปราสาท บ้านทมอบ้านทมอ ตำบลทมอ นี่ บุคลากรของเรา สี่ห้า ช้างสองเชือก กับ เจ้าหน้าที่ ห้า นี่ไง เอฟ ซี จริงๆแล้ว มันก็มีประโยชน์ต่อช้างนะ เอฟ ซี อาหาร นะครับนี่เดินทางมา ประมาณ พักหนึ่งนะประมาณ ห้าสิบกว่ากิโล ยังไม่ถึงปลายทางแต่ก็มี อาหาร ให้กิน เนี่ยโยนเออโยนมันเนี่ยโยนเฉียงเฉียงหน่อยได้ไหม จะปิดไม่ได้นะจ๊ะ ตอนนี้กลายเป็น ช้าง กินอาหารเหมือนช้างศรีลังกาเสียแล้ว อินเดียศรีลังกาเขาจะมีอาหารประเภทนี้เยอะนะครับ ประเทศไทยก็ภาคใต้นะอย่างเกาะสมุยก็เป็นทางมะพร้าวก็เยอะนะ เอฟ ซี ถามว่ามีประโยชน์ต่อช้างไหมมีอาหารที่กินแล้ว มีแน่นอนนะ เอฟ ซี อ่าความอุดมสมบูรณ์แต่ละที่หรือว่า แต่ละพื้นที่เขาไม่ได้มีอาหารที่เหมือนประเทศเราหรือว่าอาหารแตกต่างจากเรานะ นะครับ ผมเชื่อว่า อาหารแต่ละที่หลากหลายมาก ว่าไงหนู เนี่ยโยนเฉียงมาเนี่ยงั้นปิดไม่ได้นะ อันนั้นไว้ห่อข้าวต้มมาไว้อินซอมอ่ะ นะครับ เอฟ ซี การเดินทาง นะครับช้างที่จะเดินทางอย่างนี้ได้ก็เป็นช้างที่ ฝึก แล้วก็เป็นช้างที่ รู้แล้วนะกว่าจะได้มา ถึงขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆก็จับเขาเดินทางเลยบางครั้งก็ขี้แตกเยี่ยวแตกปรับสภาพไม่ได้ บางครั้งเขาก็ผวาด ผวากลัวนะครับบางตัวก็ อาจจะต้องปรับ นานหน่อย บางตัวก็อาจจะปรับเร็วหน่อยนะครับแล้วแต่ ช้างเหมือนกันแล้วแต่สถานการณ์เหมือนกัน ควานเก่งก็พาช้างไป องออกงงออกงานได้ดีแต่ถ้าควานไม่เก่ง ก็อย่างว่าแหละ เอฟ ซี ก็จะต้องใช้เวลาหน่อย บางทีก็ต้องมี ครูฝึกมาช่วยฝึกนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเป็นประเทศ ที่เลี้ยงช้างที่ดีที่สุดณเวลานี้นะ เอฟ ซี นะครับพัฒนาการดีมาก นะครับแต่ทุกๆประเทศเขาก็ดีเหมือนกันแหละแต่ว่า ประเทศไทยจะชัดเจนหน่อยเพราะว่าการพัฒนาการของ ของควานช้างตอนนี้กำลัง
ไปแน่
กำลังเก่ง มากๆแต่ก็อย่า ชะล่าใจ ในเมื่อมีความคำชมเยอะๆเราก็ต้อง พัฒนาการต่อไปเรื่อย
จริงใจ
ๆอย่าร้องเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ขอบคุณครับครับ
อย่าร้อง ไปร้องตะวันแดงพอแล้ว
ไปกินจุ้งอยู่ตะวันแดงก็พอแล้ว
เออ อย่าร้องเดี๋ยว YouTube ติดลิขสิทธิ์
ผมให้รวยแบบนี้เห็นนะนี่
เร็วๆอืมเมื่อคืนทำไมเร็วกว่านี้
ฮอน สาม สอง
อึ๊บ นี่ฮะปิด รถที่เปิดด้านข้างได้นี่มันมีประโยชน์มากนะ เอฟ ซี นะครับ อย่างช้างตกมงตกมันนี่เราไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างในรถนะโอ้ลิง ลิง ลิง
เลยเกณฑ์ขึ้นไปเลยจะลงมา
โอเค เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นอาหารของพี่เอกสิทธิ์กับพี่ป๋องนะ นี่แหละ
ขึ้นไปเร็ว
ควานช้างนะเขาจะไม่ได้ละเลยในหน้าที่นะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอฟ ซี
โยนมา
นะครับ ครับ ถ่ายแล้วครับถ่ายข้างล่างเลยมันจะเห็นอะไร โอเค เอฟ ซี วันนี้ผมก็เอาบรรยากาศของ ของการเดินทางของพี่ป๋องกับพี่เอกสิทธิ์นะครับ ว่าการเดินทางของพี่ป๋องเอกสิทธิ์เวลาอยู่บนรถได้กินอะไรบ้าง ก็บอกไม่ถูกครับผม ก็บอกไม่ถูกใน เอฟ ซี บางครั้งก็ได้กินต้นกล้วยบางครั้งก็ได้กินหญ้านะครับบางครั้งก็ได้กินนั่นกินนี่นะครับก็หลากหลาย เอฟ ซี เอ๋ย เราก็พยายามให้ช้างได้กินอิ่ม ช้างเป็นสัตว์กินเยอะนะครับ เอฟ ซี เป็นสัตว์ที่กินเยอะ กินเยอะ
เกณฑ์เช็คสายไฟเลยสิ
นี่ต้นมะพร้าวน่าจะหลายต้นอยู่มั้งนี่ ต้นหนึ่งเต็ม เยอะไหม
โอ้ลำใหญ่เยอะเลยเป็นต้น
ฮะ
ลำใหญ่เยอะ
ลำไยกระถางต้นมะพร้าวเอาลำไยเองไง
ไม่รู้กี่ต้น สองต้นมั้ง
อืมบอก
เห็นดูต้นทางดีๆด้วยเกณฑ์
ดูสายไฟด้วยนะจ๊ะ
เอ็งไปอยู่ฝั่งนู้นเลยดีแล้วเออมันอยู่ตรงนี้ทำไม
นู่นไม่สายไฟหรอกไม้ไผ่
พร้อมเลย
ลุกไม่ได้ นะครับ โอเค เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยในช่องพลายเอกสิทธิ์กับควาญแสบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
ไอ้เคนนี่มันฝึกทาง